บิ๊กโจ๊ก เปิดภาพวงจรปิดนาทีช่วยเหลือสารวัตรแบงค์ พันตำรวจโทวศินพบมีตำรวจแค่ 8 นายให้การช่วยเหลือแต่ไม่พบผู้กำกับพญาไทช่วยผู้บาดเจ็บเตรียมพิจารณาเอาผิดม.157 พร้อมระบุเซิร์ฟเวอร์วงจิต 2 ตัวสำคัญถูกปิดตั้งแต่ 10:16 น.ก่อนเหตุรู้สัญญาณแล้วว่าจะยิงเลยเคลียร์คนเตรียมรถหนีเมื่อเวลา 21:40 น.วันที่ 15 กันยายนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบ.ตำรวจเดินทางมาดูกล้องวงจรอีก 2 ตัวจากใน 15 ตัวภายในบ้านของกำนันนก ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่จะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดโดยใช้เวลาดูประมาณ 30 นาทีก่อนที่จะนำภาพจากกล้องวงจรปิดบางส่วนในที่เกิดเหตุช่วงก่อนนและหลังเกิดเหตุมาเปิดเผยให้สื่อมวลชนได้ดูพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าได้เปิดภาพที่ได้กล้องวงจรปิดให้ดูโดยภาพแรกเป็นภาพขณะที่ตำรวจ 3 นายคือนายดาบตำรวจสราวุธนายดาบตำรวจชนานัทและพันตำรวจตรีณรงค์อุ้มร่างสารวัตรแบงค์หลังถูกยิงบาดเจ็บขึ้นรถโดยมีพลขับวิ่งไปนำรถเก๋งแล้วพาตัวสารวัตรแบงค์นั่งเบาะหน้าข้างคนขับส่วนนตำรวจอีกคนนั่งเบาะหลังแล้วคอยเอามืออุดบาดแผลจากรอยกระสุนแล้วพลขับก็พาไปโรงพยาบาลจากนั้นไปช่วยพันตำรวจโทวศินที่ล้มอยู่โดยตำรวจที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บมี 8 นายคือ นายดาบตำรวจสราวุธนายดาบตำรวจชนานัทร้อยตำรวจโทจตุรวิทย์พันตำรวจโทพทรพันตำรวจตรีณรงค์จ่าสิบตรีเมธิสกรจ่าสิบตรีทศพลพลขับและผู้กำกับเบิ้มพันตำรวจเอกวชิราส่วนอีกภาพเป็นช่วยก่อนเกิดเหตุตอน 2 ทุ่มกว่าๆนายหน่องอยู่ในงานในกระเป๋ากางเกงมีปืนที่ใช้ก่อเหตุและอีกภาพเป็นเวลาประมาณ 19:40 น.นายเด้งญาติของกำนันนกกับนายต๋องเดินเข้ามาในงานและมีภาพส่งปืนให้นายเด้งเข้าไปในงานด้วยหลังมือปืนลั่นไกนายเด้งชักปืนออกมาลักษณะปกป้องกำนันจากนั้นก็เป็นภาพ1 ใน 6 ตำรวจที่ถูกจับในชุดแรกถอดเสื้อโดยมีปืนเหน็บไว้ที่เอวหลังอ้างว่าไม่มีปืนอีกคนก็มีปืนพกไว้ที่เอวเช่นเดียวกันพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าภาพแรกสิ่งที่สังคมสงสัยตำรวจคนให้การเท็จจะเห็นว่าคนช่วยเหลือผู้บาดเจ็บมีแค่นี้เองที่ให้การว่าช่วยก็ไม่ได้ช่วยคำให้การขัดแย้งกับข้อเท็จจริงส่วนการดำเนินคดีจะร่วมกันพิจารณาแจ้งข้อหาให้การเท็จจะว่ามีตำรวจนายใดที่ต้องถูกแจ้งข้อหานี้วันนี้ดำเนินคดีนายเด้งกับนายต๋องในกรณีพกปืนนายต๋องเอาปืนมาให้นายเด้งโดนแจ้งข้อหาไปแล้วทั้งคู่และวันนี้ได้ดูกล้องทั้งหมดสิ่งที่สังคมคาใจใครช่วยไม่ช่วยบ้างตำรวจในงานส่วนใหญ่มีปืนแต่ไม่ช่วยทั้งที่เป็นเหตุซึ่งหน้าซึ่งเตรียมดำเนินคดีหลังเกิดเหตุแล้วตำรวจกลับไปช่วยผู้กระทำผิดแทนที่จะอยู่ข้างตำรวจช่วยตำรวจกลับไปช่วยผู้กระทำผิด ส่วนนายตำรวจระดับสูงเผ่นแนบแล้วบอกว่าไปช่วยแต่ก็ไม่ได้ช่วยเลยแบบนี้ย่ำแย่มากซึ่งจะดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยส่วนกล้อง2กล้องที่สับสนกันตั้งแต่เช้าเพิ่งได้ข้อเท็จจริงที่กู้ได้ 100% มีแค่13ตัวส่วนกล้องอีก2ตัวโดยตัวแรกกล้องไม่ได้ใช้งานตั้งแต่วันที่23สิงหาคมอีกตัวเวลาเดินมาที่ 10:16 น.วันเกิดเหตุและไม่มีภาพหลังจากนี้สรุปแล้วไม่มีการดึงปลั๊กไม่มีการถอดสายหลังถอดบอร์ดออกตรวจสอบสรุปแล้วกำนันนกไปกดสวิตช์ปิดตอนเวลา 10:16 น.เหตุเพราะอาจมีคนมาเตือนตอนนั้นเป็นช่วงเวลาจัดสถานที่งานเลี้ยงคาดว่ามีคนไปเตือนเรื่องการจัดงานกล้องต้องไม่ให้เห็นว่ามีใครมานั่งบ้างจึงไปปิดกล้องเลยไม่มีการบันทึกภาพตั้งแต่เหตุการณ์ในการยิงในงานนั้นคงไม่มีใครคิดว่าจะรุนแรงแบบนี้หลังทะเลาะกันกำนันไปคุยกับนายหน่องมีพยานหลักฐานชัดเจนว่ากำนันสั่งยิงหลังยิงแล้วลูกน้องกำนันยืนคุมเชิงทุกจุดแต่ตำรวจต่างคนต่างออกต่างคนต่างทิ้งหน้าที่ตำรวจบางส่วนเห็นความผิดซึ่งหน้าแต่ไม่จับกุมอันนี้มีความผิดชัดเจนเดินทีที่สอบปากคำตำรวจในงานบอกว่าไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาลเป็น10คนแค่ความจริงแล้วมีแค่5คนเท่านั้นตามภาพวงจรปิดที่ปรากฏเป็นสิ่งบ่งบอกว่านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่มีใครไปช่วยเลยต่างคนต่างเอาตัวรอดส่วนจะแจ้งเจ้าหาใครบ้างพรุ่งนี้พิจารณาการพยานหลักฐานมัดกำนักนกตอนนี้มันจบแล้วหลังจากนี้จะไล่ขยายผลต่อความร่ำรวยผิดปกติเส้นทางการเงินมาจากไหนต้องตอบให้ได้และเรื่องธุรกิจการประมูลงานต่างๆทั้ง 1,500 โครงการมันยิ่งกว่าผิดปกติต้องตรวจสอบถ้าผิดต้องถูกดำเนินการฟอกเงินยึดทรัพย์รวมถึงดำเนินการเรื่องภาษีการปิดกล้องต้องตั้งใจปิดคงไม่ได้คิดจะสังหารในตอนนั้นแค่ไม่อยากให้เห็นว่ามีใครบ้างในงานคาดว่ามีคนเตือนซึ่งสารวัตรแบงเข้ามาในงานได้แป๊บเดียวก็มีการยิงเกิดขึ้นในงานลูกน้องกำนันมีปืนหมดตำรวจก็มีปืนส่วนในหน่องก็พกปืนตลอดสรุปเป็นความฮึกเหิมเป็นความคึกคะนองในงานนายต๋องส่งปืนให้นายเด้งซึ่งก็รู้แน่ว่าถ้ามีเรื่องต้องมีการใช้อาวุธคนในงานรู้ว่าลูกพี่มีปัญหากับสารวัตรคนนี้ถ้ามีปัญหาก็ต้องยิงกันจึงเตรียมไว้ก่อนวงจรปิดมีมากกว่านี้ก่อนยิงมีการเคลียร์กันมีการเอาคนแก่ออกจากงานไปก่อนเปิดทางให้รถเตรียมออกจากนั้นกำนันนกออกมาคุยกับนายหน่องและกำนันนกส่งสัญญาณให้ยิงมูลเหตุสำคัญ1การขอลูกน้องให้มาทำหน้าที่จักรยานยนต์สายตรวจ2มีปัญหาเรื้อรังสารวัตรแบงค์เข้ามาปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดทำให้รถบรรทุกน้ำหนักเกินวิ่งไม่ได้ทำให้กำไรน้อยลงเป็นมูลเหตุให้มีการลุแก่อำนาจใช้ปืนสั่งยิงมูลเหตุมาจากเรื่องนี้ส่วนปัญหาเรื่องการดวลเหล้านั้นมีการดวลเหล้ากันระหว่างสารวัตรแบงค์กับกำนันนกเรื่องดวลเหล้านั้นเป็นแค่ส่วนเดียวเรื่องหลักก็เป็นเรื่องการไม่พอใจสารวัตรคนนี้อยู่แล้วเรื่องทำให้รถเขาวิ่งลำบากและเรื่องย้ายลูกน้องรวมถึงการดวลเหล้าซึ่งสารวัตรแบงค์ไปบ้านนี้ครั้งแรกก็ผู้กำกับเบิ้มชวนไปเพื่อให้รู้จักมักคุ้นกับกำนันเพราะตัวเองก็สนิทอยู่แล้ว